สายลาย สายสีน้ำตาล สายกราว สายสีเขียว สายนิวตันนะครับ สายสีฟ้า สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเพิ่มเต้ารับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับที่เราจะเพิ่มนะครับ เราจะเพิ่มจากเต้ารับจุดนี้นะครับ ก่อนจะทำการเพิ่มนะครับ off breaker ย่อย off breaker main นะครับ เต้ารับนะครับ จะใช้สายขนาด สองจุดห้า นะครับ สายลาย สายนิวตันและสายกราวนะครับ สายลายสายที่มีไฟ สายสีน้ำตาลนะครับ สายนิวตันสายที่ไม่มีไฟ สายสีฟ้า สายกราว สายสีเขียวนะครับ สายที่ไม่มีไฟ เราจะเพิ่มจากเต้ารับจุดนี้นะครับ ก็ถอดสกรูสองตัวนะครับสำหรับยึดตัวหน้ากากของเต้ารับ สายลาย สายกราวและสายนิวตันนะครับ สายลาย สายกราวและสายนิวตันนะครับ จุดนี้นะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายกราว สายสีเขียว สายนิวตันนะครับ สายสีฟ้า สายจากเต้ารับจุดนี้นะครับ จะมาเข้าเต้ารับที่เราจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะประกอบตัวเต้ารับเข้ากับหน้ากากนะครับ สายก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเส้นนะครับ สายลายนะครับ สายสีน้ำตาล จุดนี้นะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟนะครับ สายกราว สายสีเขียว สายที่ไม่มีไฟ สายนิวตันนะครับ สายสีฟ้า สายที่ไม่มีไฟนะครับ เราก็จะมาพ่วงจากเต้ารับจุดนี้นะครับ สายกราว ก็คือสายสีเขียวนะครับ สายนิวตันนะครับ สายสีฟ้า และสายลายนะครับ สายสีน้ำตาล เต้ารับจุดนี้นะครับ เราจะพ่วงมาหาเต้ารับอีกหนึ่งจุดนะครับ สายลายก็จะมาเข้า line ground ก็จะมาเข้า ground neutral ก็จะมาเข้าสาย neutral นะครับ ตอนนี้เราพ่วงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบตัวเต้ารับ จะประกอบตัวหน้ากาก ตัวหน้ากากนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ ก็จะ on เบรกเกอร์ main on เบรกเกอร์ย่อยนะครับ เต้ารับนะครับ รูข้างบนก็จะเป็น line line ground ground ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น neutral นะครับ ลายก็คือรูที่มีไฟนะครับ ครับ มีไฟ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ส่วน ground นะครับ ก็จะไม่มีไฟ neutral นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีไฟ เราจะ test ตัวเต้ารับด้วยหลอดไฟหลอดนี้นะครับ มีไฟนะครับ มีไฟหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ